สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมน๊อต วรฤทธิ์ในรายการคลิกไปเที่ยวไปนะครับ ทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง Travel Channel True Visions เจ็ดสิบสาม นะครับ วันนี้ผมได้เกียรติจากน้องสาวคนสวยของผมนะครับ มาร่วมคลิกไปเที่ยวไปด้วยกันนะครับ น้องหนูจ๋า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูจ๋าอาชีรยาแก้วกัญญาค่ะ
จ้าช่วงนี้หนูจ๋าทำอะไรอยู่บ้างจ๊ะ
ช่วงนี้ก็มีละครซิทคอมค่ะ เรื่องเพิงค่ะ แล้วก็มีพิธีกรรายการ Wondering ค่ะ
อืม
แล้วก็มี เอ็ม วี มีโฆษณาอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นใช่ค่ะ
ถ่ายแบบอะไรเรื่อยไป ก็มีงานให้เราชมกันเรื่อยๆนะครับผมวันนี้นะพี่จะพาหนูจ๋ามาที่จังหวัดนครปฐม
ค่ะ
ตะกี้เดินทางมาเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห จริงๆแล้วมันไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ ใกล้มากๆนั่งรถแป๊บเดียวหลับตื่นหนึ่งอ้าวถึงแล้วเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วว่าแป๊บเดียวแล้วก็หลับตื่นหนึ่งเพราะว่า Chevrolet Cruze ของพี่เนี่ยนะเขามีช่วงล่างแบบ Euro Ride Suspension
อ่ะ
ถนนไม่ว่าจะขรุขระหรือว่าลูกระนาดมากมายแค่ไหนเขาก็ทำให้หนูจ๋านั่งได้อย่างสบายที่สำคัญเนี่ยนะเขายังมี
หลับ
Cruise Control นะควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติกันเลยทีเดียว
โอ้โห
นี่ตะกี้เนี่ยพี่ก็ขับมาแล้วก็หลับไปด้วยเลย
เฮ้ย
แล้วก็มาถึงนครปฐม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะโอเคเคยมามะนครปฐม
เคยมาเป็นบางจุดค่ะ
เป็นบางจุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่จะพาหนูจ๋าไปเที่ยว ที่ที่พี่คิดว่า มันเป็นสวรรค์ของผู้ชายอ่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ ผู้หญิงไปไม่ได้เหรอคะ
ไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่าเจษฎาเทคนิคมิวเซียม
โห สวรรค์นั่นแหละค่ะ สวรรค์ของหนู
เคยได้ยินเหรอ
เคยได้ยินค่ะ มันเป็นอ่า museum รถโบราณค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนชอบรถคลาสสิกรถโบราณอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะมาดูมากๆ
อ๋อ
แต่ไม่มีโอกาส
ยังไม่เคยได้มาเลย
ยังค่ะ
นี่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกค่ะ
เหมือนกันเลยนี่ฝันจะมาที่นี่สามปีแล้วเพิ่งจะได้มาเนี่ยอืม
อ้าว เอ้ย ใช่หนูอยากมามาก ต้องขอขอบคุณคลิกไปนะคะที่ที่พามาเที่ยว
อ่าแล้วทำไมอะไรทำให้เรารู้สึกประทับใจในรถโบราณ
ด้วยด้วยความงามของเขาด้วยอายุแล้วก็ด้วยด้วยสิ่งที่แบบ เขาไม่ผลิตแล้วแล้วมันก็มีไม่กี่คันในโลกใบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วของพวกนี้มันตีเป็นมูลค่าไม่ได้
มันตีมูลค่าไม่ได้อย่างที่พูดจริงๆเลยเช่นเดียวกันครับกับการที่เราจะพามาในวันนี้นะครับมูลค่าของมันเลยตีไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเราก็อ้าวอ้าวไปด้วย
ไปละ เอาละจ้าหนูจ๋าตอนนี้เราก็อยู่คุณหญิงแล้วคุณหญิงเนี่ยเขาจะให้ข้อมูลเราเกี่ยวกับเจษฎาเทคนิคมิวเซียมแห่งนี้นะอยากรู้เลยถามพี่เขาได้เลย
ค่ะ เอาเรื่องง่ายๆเลยค่ะว่าเปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ค่ะ ค่ะพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะก็เปิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ
สี่เก้าก็หก
สี่เก้า
ใช่
ปี
แต่อยากจะรู้ว่าหกปีเนี่ย ค่อยๆมี ทีละชิ้นทีละชิ้นเพิ่มขึ้นหรือว่าปุ๊บก็เยอะขนาดนี้เลย
เป็นคอลเลคชันของเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่า
ค่ะก็คือคุณเจษฎาเนี่ยค่ะเป็นนักธุรกิจชาวไทยเนี่ยแหละค่ะก็ไปดูงานเรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไกอย่างเงี้ยค่ะต่างประเทศแล้วก็ได้ไปพบรถแล้วก็ได้ไปดูพิพิธภัณฑ์ต่างประเทศอะค่ะเขาจะมีพิพิธภัณฑ์ยานยนต์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ท่านก็ได้เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาว่าเอ๊ะอยากให้คนไทยเนี่ยได้ได้ได้เห็นได้สัมผัสกับรถของต่างประเทศบ้างรถที่หาได้ยากแล้วก็มีลักษณะแปลกเงี้ยนะคะท่านก็เลยเริ่มสะสมมาเรื่อยๆจริงๆแล้วเริ่มสะสมตั้งแต่ก่อนเปิดตัวค่ะเก็บสะสมมาเรื่อย
อืมเก็บมาเรื่อย
ท่านสะสมมาทั้งหมด
ตอนนี้มีกี่คันอยากรู้
ๆในพิพิธภัณฑ์ก็ประมาณสองร้อยกว่าคันนะคะ
โอ้โห นี่สองร้อยกว่าคันนี้มาจากทั่วโลกเลย
ส่วนมากจะเป็นทวีปยุโรปอเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ
สัดส่วนใหญ่นะครับ อย่างที่เราเห็นข้างหลังนี้
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถโซนยุโรปนะคะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู
ใช
น่ารักมาก
ทำไม่ต้องมีหลายคัน <laughs> มีคันเดียวไม่พอหรือไง
<laughs>
ไม่ใช่
อิจฉา <laughs>
ไม่ใช่หนูสังเกตแล้วมันเป็นรุ่นของเขา
มันคนละรุ่นกันเหรออ๋อ
ใช่มันเป็นคนละรุ่นก็เลยมีหลายคัน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะมี
มันมีข้อแตกต่าง
รุ่นสองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ความแรงแล้วก็การนั่งอะค่ะก็จะนั่งได้สองคนสี่คนขึ้นไป
อย่าง บี เอ็ม ที่เราเห็นนี่เรียกว่ารุ่นอะไรครับ
อันนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Isetta นะคะ
ครับ ประมาณปีไหนเอ่ย
พศมันไม่แน่ชัดอะค่ะจะเป็นในช่วง
น่ารักอ่ะ
สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้มีทะเบียนไทยด้วยเหรอ คือคันอย่าบอกว่าคันนี้อยู่ในเมืองไทยนะ
ไม่ใช่ค่ะเอามาจากข้างนอกก็มาทำทะเบียนเพราะว่า
อ๋อจดทะเบียนให้ถูกต้อง
เพราะว่าเราก็มีนำรถออกไปวิ่งแรลลี่หรือวิ่งตามงานต่างๆอย่างเทิดพระเกียรติวันพ่อค่ะ
อ๋อจำเป็นที่จะต้องมีทะเบียนนะ
อันนี้สะดุดตามากค่ะ
ตัวนี้ทำมาจากผ้าใบค่ะ
คือรถอะไรนะครับ ใช้ทำอะไรครับทำไม
อันนี้เป็นรถของประเทศเชโกสโลวาเกียนะ
เก๋มากเลย
ครับ
คะเดี๋ยวจะเปิดกระโปรงให้ดู
อุ้ยอย่าไม่เอานะเกี่ยวกับกระโปรงทำไม
เขาใส่กางเกงกระโปรงรถพี่น็อต
อ๋อ เออ
ประเทศเชโกนะคะในช่วงนั้นก็แพ้สงครามโลกเหล็กในยุคนั้นก็มีราคาแพงอะค่ะใช้เหล็กที่มันน้อยที่สุดแล้วผ้าใบเนี่ยประเทศเขาเก่งอยู่แล้วมีอยู่แล้ววัสดุของประเทศตัวเองก็เลยออกแบบมาเป็นรถคันนี้ค่ะเพื่อ
อืม อืม
น่ารัก
คลายหนาวแล้วก็ใช้งานแทนการเดิน
แค่ว่าให้เดินทางให้รวดเร็วขึ้นกว่าการเดินเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
นอกจากรถที่นี่ก็มีสะสมมอเตอร์ไซค์โบราณด้วย
ใช่ มอเตอร์ไซค์โบราณอยากได้
อยากได้ อยากได้ขายไหม
ไม่
ไม่ขาย
ไม่
ขาย
ค่ะ
ขายแต่ถ้าเกิดว่า
ถ้าของคุณมีอะค่ะเรารับซื้อค่ะ
โอ้โห
รับซื้อของหนูไหม
อันนี้เดี๋ยวไปคุยนอกรอบ
<laughs>
อ่ามีค่ะ
เรามีรถโบราณเหมือนกันฮะ มีทั้งมอเตอร์ไซค์เวสป้าก็มีใช่ไหม
มีเวสป้ากับเฟียสค่ะ
อ่า มาพูดถึงเรื่องมอเตอร์ไซค์ที่นี่มันก่อน
ค่ะ
คันไหนหายากที่สุดนี่
นี่เป็นเวสป้าแฮนด์แป๊บค่ะ
ทำไมถึงหายาก เพราะว่ามันเก่ามาก
เพราะว่ามันเป็นรุ่นแรกๆที่ออกมาค่ะ
รุ่นแรกๆของเวสป้าเลย นี่ยังใช้งานได้ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ
ไปได้มาจากไหนครับ
<laughs> ไม่ทราบ
ไม่ทราบนะ ใช้ไม่ได้ผมขอนะ
รู้ไหมคะว่ารุ่นนี้มูลค่าเท่าไหร่
<laughs>
เท่าไหร่ครับ
หลักล้านค่ะ
อุ้ย
จริงจริงๆค่ะ
พูดเป็นเล่นนะ แบบมีทะเบียนหรือไม่มีทะเบียน
แบบมีทะเบียนถูกต้องเลยค่ะหลักล้าน
โอ้โห
ถึงไม่มีทะเบียนก็หลักล้านค่ะ ถ้าเป็นรถแท้ของอิตาลีนะคะ
ซึ่งนี่รถแท้แน่นอนไม่ต้องห่วง
น่าจะน่าจะรถแท้
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นนี่ก็แลมเบต้าก็พี่น้องพี่น้องเวสป้า
ใช่แลมเบต้ารุ่นแรก เป็นพี่น้องกันเขาจะมาคู่กันค่ะแลมเวสป้ากับเวสป้าอันนี้ก็จะเป็นรุ่นแรก
อืม เออรถแปลกๆเพียบเลยเนาะ
ๆสวยแต่มันแพงมากเลยนะ หนูก็
เฮ้ย
แต่มูลค่ามันก็ด้วยอายุด้วยอะไรมันก็ตีค่าไม่ได้อะ
มีตังค์อย่างเดียวซื้อไม่ได้นะต้องมีบุญวาสนาด้วย เอาจริงๆไปต่อ
ต้องซื้อ